Life Plus Story เรื่องเล่าจากโซเชียล เรียบเรียงโดยอาจารย์อิสเลศหมอโบ เรื่อง ก่อนแม่จะสิ้นลม บ้านพักคนชราที่ผมไปเยี่ยมเยียนมาหลังวันเกิดในเดือนที่แล้ว เป็นอาคารไม้ชั้นเดียวไม่ใหญ่โตนัก ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของวัดเล็กๆที่สมภารเจ้าอาวาส อดีตนักเรียนโรงเรียนเดียวกันกับผม ท่านเอาเงินที่ญาติโยมศรัทธามาถวาย ท่านมาปลูกสร้างเพื่อให้ผู้เฒ่าผู้ชราได้มาพักอาศัย ยามเมื่อขาดที่พึ่งพิง มีโยมผู้หญิงวัยกลางคนไร้ญาติและสิ่งเกาะเกี่ยวทางโลก มาบำเพ็ญธรรมโดยไม่บวชชี ท่วงท่าเจรจาพาทีดูสำรวมราบเรียบ พร้อมเด็กวัดลูกชาวบ้านแถบนั้นแวะเวียนผลัดเปลี่ยนเป็นผู้ดูแล ผู้ชราทั้งหญิงชายที่ถูกทอดทิ้งรวม13ชีวิต ค่าจ้างคนดูแล น้ำ ไฟ เสื้อผ้ายารักษาโรค ข้าวปลาอาหาร สมภารใจดี อดีตนักเรียนช่างกลที่รอดตายมาจากเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 เหมาจ่ายเพียงคนเดียว โดยไม่เคยพิมพ์ฎีกาเรี่ยรายจากใคร พูดคุยกับท่านหลายเรื่อง จนตอนลากลับผมควักเงิน500 บาทใส่ซองถวายท่าน เป็นค่าใช้จ่าย ท่านจึงนึกอะไรขึ้นมาได้ชวนผมเดินลงจากศาลาไปที่บ้านพักคนชราแห่งนั้น เปิดนรกบนดินอีกขุมหนึ่งให้คนบาปอย่างผมมีดวงตาเห็นธรรม โดยไม่ต้องฟังเทศเทียบชาดกใดๆ หญิงชรารูปร่างเล็ก ผิวสองสีบอบบาง ทอดกายเหยียดตรงบนเตียงเล็กๆแต่สะอาด มีผ้าห่มผืนบางๆ ห่มปิดทรวงอกที่ยังกระเพื่อมเบาๆ ราวกับเครื่องยนต์ที่ใกล้ดับอย่างเหนื่อยหน่าย แต่แม่เฒ่า พยายามยกมือพนมไหว้ เมื่อท่านสมภารพาผมนั่งอยู่ข้างๆขอบเตียง กังวานน้ำเสียงแห่งพุทธบุตรผู้เมตตาเปล่งวาจาถามไถ่อาการ และให้ศีลให้พรเบาๆแต่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ หยาดน้ำตาแห่งความปิติท่วมท้นดวงตาสีขาวขุ่น แล้วค่อยๆซึมเซาะรินไหลไปตามร่องขอบตาที่เหี่ยวย่นบนใบหน้า เวทนาบังเกิดจนผมต้องเบือนหน้าหนี ผู้เฒ่าอายุ 91 ปี อาวุโสสูงสุดในจำนวน 13 คนชราของที่นี่ เล่าเรื่องราว ในอดีต ที่ยังเจิดจ้าอยู่ในความทรงจำเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวาน แม่เฒ่ามีลูกชาย2 คนและ1 หญิง 60 ปีที่ผ่านมา ครอบครัวแม่เฒ่า จัดอยู่ในระดับผู้มีอันจะกินของจังหวัด สามีของแม่เฒ่ามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ก่อร่างสร้างตัวจากกรรมกรกินค่าแรงรายวัน โดยแม่เฒ่ารับจ้างทอผ้าอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่ง อดออมสะสมจนฐานะดีขึ้น สามารถสร้างหลักฐานจนมีที่ดินบ้านช่องสมฐานะ แต่ สามีก็ยังทำงานหนักไม่ยอมพักหวังจะฟูมฟักลูก3 คน อยู่อบอุ่นกินอิ่มโดยไม่ต้องลำบาก ช่วงนั้น แม่เฒ่าเลิกทอผ้าแล้วอยู่บ้านเลี้ยงลูก3 คนที่อยู่ในวัย ซน ไล่เลียงตามลำดับเช้าวันหนึ่งเมื่อลูกชายคนโตอายุได้6 ขวบ สามีของแม่เฒ่าก็หลับไปโดยไม่ตื่นมาล่ำลา หมอที่โรงพยาบาลบอกว่าสามีตับแข็งตายทั้งๆที่ไม่เคยแตะเหล้าสักหยด แม่เฒ่าเปลี่ยนสภาพบ้านพัก เปิดเป็นร้านค้าโชห่วยขายของสารพัดชนิด อดทนอดออมเลี้ยงลูกทั้ง3 คน ให้ร่ำเรียนจนจบปริญญา ครอบครัวอบอุ่นพี่น้องรักใคร่กันดี ไม่มีเค้าลางว่าจะแตกหักดังหนึ่งคนละสายเลือด ลูกชายคนโตแต่งงานไปกับลูกสาวเจ้าของร้านทองในตลาด ในชีวิตของแม่เฒ่าไม่เคยมีความสุขครั้งไหน เหมือนวันที่ลูกชายแต่งงาน สมบัติที่มีแม่เฒ่าจัดแบ่งเป็น3 ส่วน ให้ลูกชายคนโตเปิดร้านขายทองตามที่สะใภ้ต้องการ ปีต่อมา ลูกคนที่2แต่งสาวเข้าบ้านอีกคน แม่เฒ่ายกบ้านและที่ดิน ที่เปิดร้านขายของ2 คูหา3 ชั้นให้เป็นสมบัติของลูกด้วยความยินดี โดยแม่เฒ่า ขอสิทธิ์แค่อยู่อาศัย2 ปีถัดมาลูกสาวคนสุดท้องแต่งงานกับข้าราชการระดับหัวหน้ากองในจังหวัด แม่เฒ่ายกที่ดิน และเงินสดก้อนสุดท้ายของแม่เฒ่ารับขวัญลูกเขยด้วยความปรีดา สัตว์โลกทั้งหลาย ล้วนเวียนว่ายก่อเกิดเพื่อชดใช้กรรมเก่า สะใภ้คนที่สอง เริ่มจุดประกายแห่งความแตกหักตั้งแต่แต่งเข้าบ้านไม่เคยแม้แต่เสียบปลั๊กหม้อหุงข้าว แม่เฒ่า กลายเป็นทาสในเรือนซักผ้าทำกับข้าวจัดสำรับคับคอนตั้งโต๊ะคอยท่าสองสามีกินก่อน จนอิ่ม แม่เฒ่าจึงมีโอกาสได้กินของเหลือ ก่อนจะเก็บกวาดถ้วยชามไปล้าง กวาดเช็ดบ้านช่องเรียบร้อยแล้วจึงได้พักผ่อน ด้วยการเดินออกไปคุยกับเพื่อนบ้านในวัยไล่เลี่ยกัน สะใภ้สองเข้มงวดแม้แต่ของสดทุกชนิดที่ซื้อมาทำกับข้าว ต้องถามราคาแล้วยกไปชั่งน้ำหนัก ราคาสินค้ากับเงินทอนที่เหลือต้องตรงกับเงินที่ให้ไปตลาด แต่แม่เฒ่าก็ไม่เคยเก็บมาเป็นอารมณ์ แล้ววันหนึ่งสะใภ้สองก็จัดระเบียบการกินใหม่ หล่อนไปสั่งผูกปิ่นโตเพื่อกินกันแค่สองคนผัวเมีย แล้วให้ผัวจ่ายเงินให้แม่เฒ่าแค่วันละ20 บาท ไปหากินเอาเองด้วยเหตุผลโง่ๆคือต้องการประหยัด แต่ลึกๆในใจ ไม่ต้องการให้แม่ผัวเม้มส่วนเกิน แม่เฒ่าคิดเอาเองว่าลูกๆคงไม่อยากให้แม่เหนื่อย จึงน้อมรับประกาศสิทธิ์ลูกสะใภ้ด้วยดุษฎี 2-3 วันต่อมาแม่เฒ่าก็ลืมสิ้น เพราะความรักลูก หลายครั้ง แม่เฒ่าคิดถึงลูกชายคนโตที่เปิดร้านขายทองในตลาด แม่เฒ่าเดินเข้าไปในบ้านสะใภ้ใหญ่ ก็จะมองด้วยความเหยียดหยามแล้วเดินหนีเข้าห้อง เปิดแอร์ปิดประตูนอนดูโทรทัศน์ สั่งคนใช้ให้คอยสอดส่องเดินตามแม่เฒ่า เธอกลัวแม่ผัวขโมยของในบ้าน จะคุยกับลูกชาย ไอ้นั่นก็ออกอาการไม่ว่างถามคำตอบคำเหมือนหนาม ตำโดนโคนลิ้น จนอ้าปากลำบากลำบน อึดอัดแม่เกรงใจเมีย แกล้งถอดสร้อยคอทองคำเส้นโตที่ห้อยแขวนพระ ราคาแพงในกรอบฝังเพชรพวงใหญ่ขึ้นมาส่องทีละองค์ทีละองค์ ด้วยความเลื่อมใส และไม่แต่แม้แต่จะชายตามองแม่เฒ่า ที่นั่งซึมอยู่ข้างตู้ทองอย่างเดียวดาย คิดเก้กังๆอยู่พักใหญ่ก็เลยเดินออกจากบ้านลูกชายคนโตอย่างเหงาๆโดยที่คนใช้ของลูกหิ้วผลไม้ตามมายัดคืนใส่มือ ระหว่างทางก็แวะทักทายคนรู้จักเพื่อรักษามารยาท แต่ในใจของแม่เฒ่ายังวังเวง จนจำไม่ได้ว่าพูดคุยกับใครไปบ้าง ระหว่างทาง ลูกสาวคนเล็กที่แม่เฒ่าทั้งรักทั้งห่วงนั้น แทบไม่ต้องพูดถึงเธอยื่นคำขาดกับแม่เฒ่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปเยี่ยมว่า ไม่จำเป็นไม่ต้องไปหาเพราะบ้านเธอมีแขกที่เป็นลูกน้องของผัวและพ่อค้าวานิช เข้ามาพบผัวของเธอ เพื่อขอความอำนวยสะดวกในธุรกิจอยู่บ่อยๆและผัวของเธอ ก็ค่อนข้างเจ้ายศเจ้าอย่างถ้าแม่เฒ่ารักลูกก็ควรต้องรักษาเกียรติรักษาหน้าของผัวลูกด้วย แม่เฒ่าไม่เข้าใจว่าการรักษาหน้าตาของลูกเขยนั้นต้องทำอย่างไร แม่เฒ่า ยังเคยปลื้มคำชมของเพื่อนบ้าน เขาว่าแม่เฒ่าวาสนาดีลูกเขยเป็นเจ้าคนนายคน แม่เฒ่าก็ได้แต่แอบปลื้มทั้งๆที่ไม่เข้าใจว่า ทำไมการเป็นเจ้าคนนายคนจึงเหมือนกำแพงชนชั้นปิดกั้นความเป็นแม่ลูก จนหนักหนาสาหัสขนาดนั้นเชียวหรือ ร้านสะดวกซื้อและห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาลายล้อมร้านค้า ของลูกชายคนที่สอง กระทบธุรกิจสองผัวเมียจนซวดเซ ขายของไม่ได้มากเหมือนเก่า เอาอะไรมาขายสมัยก่อนก็ขายได้หมด ปัญหาวิกฤตการเงินในบ้านส่งสัญญาณถึงขาลง สองผัวเมียเริ่มมีปากเสียง ทะเลาะกันบ่อยครั้งและแทบทุกครั้งลูกสะใภ้ก็ฉวยโอกาสด่ากระทบแม่ผัวเป็นของแถมโดยไม่มีเหตุผล โดยลูกชายไม่เคยออกปากปกป้องแม่เฒ่าแต่อย่างใด 12 มิถุนายน 2530 ประมาณ 3 ทุ่มของคืนโลกาวินาศท้องฟ้ามืดครึ้มไปด้วยพยับเมฆ สลับกับเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเป็นระยะ ครู่ใหญ่ๆต่อมาสายฝนโปรยปลายชุ่มฉ่ำนองไปทั่วเมือง ลูกชายลูกสะใภ้ออกไปกินข้าวนอกบ้านยังไม่กลับ ปล่อยแม่เฒ่าเฝ้าร้านค้าคนเดียว แม่เฒ่าจำได้ว่า วัยรุ่นสองคนขี่รถเครื่องฝ่าสายฝนมาจอดหน้าร้าน ขอซื้อเบียร์1 ขวด แม่เฒ่ารับเงินแล้วเดินเข้าไปในเก็บ ลิ้นชัก โดยไม่ระแวง ว่าสองวัยรุ่นแอบยกลังใส่บุหรี่ที่ลูกชายสั่งมายังไม่แกะกล่อง ช่วยกันแบกขึ้นรถขี่หายไปกับความมืด ก่อน4 ทุ่มเล็กน้อยสองผัวเมียจึงกลับเข้าบ้าน ช่วยกันเก็บของเข้าร้าน วางของทุกชิ้นเข้าที่เหมือนที่เคยวาง แต่ไม่เห็นลังบุหรี่จึงหันไปตะโกนถามแม่เฒ่าที่กำลังจุดธูปไหว้รูปสามีบนหิ้ง เพียงคำตอบที่แม่เฒ่าตอบว่า ไม่เห็น ก่อนปักธูปลงกระถางเสียงสบถด่า คำหยาบของลูกชาย ดังสวนสนั่นบ้านคู่เดียวทั้งลูกสะใภ้และลูกชายก็สลับปาก จิกหัวด่าแม่เฒ่า ไปอยู่หน้าโต๊ะร้อยเวร ดังกึกก้องสวนกระสายลมนอกบ้านก่อนที่ทั้งคู่จะขับรถไปโรงพัก แจ้งจับแม่เฒ่าฐานลักทรัพย์ ตำรวจพาแม่เฒ่าไปนั่งหน้าโต๊ะร้อยเวร แม่เฒ่าให้การไม่รู้ด้วยซื่อบริสุทธิ์ โดยไม่ตัดพ้อต่อว่าลูกชายแม้แต่สักคำเดียว กว่าชั่วโมงในห้องแอร์เย็นเฉียบแต่ในอกของร้อยเวรหนุ่ม ร้อนรุ่มเหมือนถูกไฟนรกแผดเผา ถึงกับต้องวิงวอนสองผัวเมียให้เห็นบาปบุญคุณโทษ แต่สองผัวเมียกลับโยนภาระตอกย้ำให้ตำรวจอบรมแม่เฒ่า ก่อนที่จะสะบัดก้นกลับบ้านโดยไม่ใส่ใจแม่เฒ่าที่เปียกฝนนั่งสั่นสะท้าน ด้วยความหนาวเหน็บ สายฝนยังสาด ซัดกระหน่ำ หนักเหมือนฟ้าแตกตำรวจยศนายดาบขับรถร้อยเวรมาส่งแม่เฒ่าที่บ้าน ซึ่งประตูเหล็ก ถูกปิดสนิท แม่เฒ่าลงจากรถเดินฝ่าสายฝนไปถึงหน้าบ้าน แล้วแม่เฒ่าก็ตกใจสุดขีดกับภาพเบื้องหน้าที่พื้นหน้าบ้านมีเสื้อผ้าเก่าๆยัดแน่นอยู่ในถุงถูกโยนมากองเรี่ยราดเหมือนขยะ บนกองเสื้อผ้าของแม่เฒ่ากระถางธูปและรูปถ่ายของสามีแตกกระจายเกลื่อนกลาด หยาดฝนสาดซัดรูปถ่ายขาวดำของสามีจนเปียกปอนขาดวิ่น แม่เฒ่าก้มลงหยิบรูปของสามีมากอดแนบอก น้ำตาแห่งความรันทดทะลักล้นปนน้ำฝน ปวดร้าวเหมือนถูกสายฟ้าฟาดเข้ากลางใจ แม่เฒ่ากอดรูปนั้นไว้เหมือนจะปกป้อง แต่สายฝน สองเท้า ก้าวออกช้าๆเหมือนร่างไร้วิญญาณ เข้าตลาดหยุดนิ่งอยู่หน้าร้านขายทองของลูกชายคนโตเหมือนเป็นการบอกลา แล้วลัดเลาะฝ่าความมืดและสายฝนไปยืนหน้าบ้านลูกสาวคนเล็ก เก็บภาพแห่งความรักความทรงจำสุดท้ายเป็นครู่ใหญ่ จึงเดินจากไปท่ามกลางเสียงกึกก้องของฟ้าร้องระงม สลับกับเสียงฟ้าผ่า แน่นหนักเป็นระยะ ดังเจ้ากรรมนายเวรกำลังเร่งรีบกรีดนิ้วกัมปนาท บรรเลงเพลงกรรมในอดีตชาติติดตามมาทวงคืนให้แม่เฒ่าชดใช้อย่างบอบช้ำยับเยิน รถกระบะเก่าๆคันนั้นวิ่งฝ่าสายฝนมาจอดนิ่ง สงบหน้ากุฏิพระ ของสมภารเจ้าวาดตอนตี 3 เศษๆคนขับรถซึ่งพบแม่เฒ่าเดินโซซัดโซเซข้างถนนเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย ด้วยใจเมตตา เมื่อแม่เฒ่าต้องการมาที่นี่จึงขับรถมาส่งด้วยความสังเวช แม่เฒ่า มักคุ้นกับสมภารวัดนี้มานานแล้ว ตั้งแต่เจ้าอาวาสองค์เก่ายังอยู่ นาทีสุดท้ายของการตัดสิน ครั้งใหญ่ของชีวิตจึงไม่มีที่ไหนอบอุ่นให้พึ่งพิงเหมือนร่มเงาฉัตรแก้วกงธรรมแห่งรัตนะทั้งสาม ฟ้าเริ่มขมุกขมัวใกล้ค่ำลงทุกขณะผมจำต้องบอกลาท่านสมภาร แม่เฒ่าเล่าเรื่องน่าสลดนับตั้งแต่นาทีแรกที่แม่เฒ่ามาถึงที่นี่จนวันนี้ แม่เฒ่าไม่เคยออกนอกวัดเหมือนกับที่ ลูกสามคนก็ไม่เคยออกมาติดตามถามหา จะรู้หรือไม่ก็แล้วแต่ว่าแม่เฒ่าสมซานมาอยู่วัด ก็ไม่เคยปรากฏแม้แต่เงาของลูกทั้งสามคน ผมจากลาออกมาทั้งน้ำตาเปื้อนหน้า ประโยคสุดท้ายของแม่เฒ่าที่ฝากมา แม่จำลูกๆได้ทุกอย่าง ตั้งแต่เกิดจนโต จะทุกข์จะสุข ก็คือลูกของแม่ แม่ให้โดยไม่เคยคาดหวังจะได้จากลูกๆทุกคนเป็นการตอบแทน ลูกเอ๋ย เมื่อลูกยังเป็นทารก ทุกครั้งที่แนบอกดูดดื่มน้ำนมจากเต้า สองมือน้อยๆของเจ้าไขว่คว้าอยู่ไหวๆวันนี้ แม่สิ้นแรงแทบสิ้นใจ จะมีมือของลูกคนไหน เอื้อมมือ มาปิดตาให้แม่ ก่อนสิ้นลม ไลฟ์พัก นัดปรึกษาปัญหาชีวิตครับกับผมอาจารย์เสน่ห์หรือหมอโบ ได้ตามเบอร์ที่ปรากฏขึ้นในเว็บ ติดตามเรื่องราวดีๆจาก Life Plus Story ได้ ทาง YouTube Channel ช่องนี้ครับ สวัสดีครับ